100.5 คืบหน้าข่าว News Update โดย ลัคนาจำปา สัญชัยเตียวประเสริฐกุล วิทยวัฒน์ชัยปานี และวิษณุโชลิตกุล
สนับสนุนโดย 100 ปีตราช้าง ที่สุดแห่งนวัตกรรมที่ไม่เคยหยุดนิ่ง
11:11 น.สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงจอมยุทธการตลาดรายการ 100.5 คืบหน้าข่าว News Update ทางคลื่นข่าวอสมท FM 100.5 News Network ดิฉันลัคนาจำปาดำเนินรายการเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะเวลาโดยประมาณนะคะ 11 น.ถึง 12 น.ตรงค่ะคุณผู้ฟังวันนี้วันศุกร์สิ้นเดือนนะคะวันศุกร์ที่31พฤษภาคม 2556 ค่ะก็เดี๋ยวช่วง วันนี้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะคุณผู้ฟังอย่างที่ทราบกันดีเราจะมีในเบรกที่2จะเป็นจอมยุทธอาเซียนนะคะสำหรับจอมยุทธอาเซียนวันนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องตลาด โรงเรียนนานาชาตินะคะว่ามีกลยุทธ์อย่างไรบ้างเพื่อที่จะต้อนรับ AEC นะคะ ในขณะเดียวกันช่วงแรกนะคะค่ะคุณผู้ฟังวันนี้วันศุกร์วันที่31พฤษภาคมปกติแล้วเนี่ย31พฤษภาคมเป็นวันเขาเรียกวันงดสูบบุหรี่โลกนะคะคุณผู้ฟังทั่วโลกก็จะมีการรณรงค์ไม่สูบบุหรี่กันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเพื่อสุขภาพแหละค่ะ วันนี้เราก็เลยให้สอดคล้องนะคะเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องกับสุขภาพค่ะเดี๋ยวจะมีการสัมภาษณ์พิเศษนะคะจะมีการสัมภาษณ์พิเศษประเด็นเกี่ยวกับเรื่อง การปวดหลัง ชนิดที่ปวดแล้วไม่หายเนี่ยมันทำลายทั้งระบบจริงหรือเปล่านะคะโดยที่จะมีผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันปรับโครงสร้างร่างกายอาริยะนะคะจะมาพูดคุยในรายละเอียดนะคะก่อนจะไปถึงตรงนั้นค่ะคุณผู้ฟังมีเรื่องเกี่ยวกับ อุณหภูมินะคะเพราะว่าอุณหภูมิที่สูงมากขึ้นในทุกๆปีนะคะเครื่องปรับอากาศเนี่ยจึงมีปริมาณการใช้ที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะก่อให้เกิดผลกระทบต่อภาวะแวดล้อมมากยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะสารทำความเย็นเนี่ยที่ไปทำลายโอโซนทั้งชั้นบรรยากาศซึ่งเปรียบเหมือนเกราะที่ช่วยป้องกันความร้อนแล้วก็ป้องกันรังสีอัลตราไวโอเลตด้วยนะคะวันนี้ Mitsubishi Electric จึงได้ริเริ่มแนวคิดใช้สารทำความเย็นใหม่นะคะที่เรียกว่าสาร R410A นะคะที่ไม่มีส่วนผสมของคลอรีนจึงไม่ทำลายโอโซนทั้งชั้นบรรยากาศและก็ยังมีเทคโนโลยีที่ใช้พลังงานอย่างประหยัดด้วยนะคะทั้งนี้ก็เพื่อมอบสิ่งดีๆที่สุดให้กับ คุณลูกค้านะคะแล้วก็ครอบครัวเนี่ยนะคะ ตอนนี้ถ้าซื้อเครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric Mr. Slim เนี่ยนะคะก็ท่านสามารถที่จะลุ้นชิงรางวัลกว่า6ล้านบาททีเดียวนะคะโดยจะลุ้นถ้าโชคดีก็จะได้รับรางวัลเป็นรถยนต์ Toyota Prius แล้วก็ของรางวัลอีกมากมายนะคะเพียงซื้อเครื่องปรับอากาศที่ใช้สารทำความเย็นใหม่ที่ชื่อว่า RC10A เฉพาะรุ่นที่ร่วมรายการนะคะจะสามารถลุ้นทั้งผู้ซื้อแล้วก็ร้านค้าผู้จำหน่ายนะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึง30กันยายนศกนี้เลยค่ะคุณผู้ฟังคะ ค่ะทีนี้ก็มาถึงเรื่องของ โครงสร้างค่ะคุณผู้ฟังปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่านะคะเรื่องของสุขภาพเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ผู้คนเนี่ยจะเห็น <laughs> มีเรื่องเขาเรียกว่าโรคออฟฟิศซินโดรมใช่ไหมคะที่เราเคยได้ยินกันเป็นประจำเนี่ยมันเกิดจากอะไรเพราะว่าหลายคนเนื่องจากว่าเทคโนโลยีเปลี่ยนไปพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปทุกคนเนี่ยนะคะก็นั่งทำงานอยู่ที่ทำงานนะคะสายตาก็จับจ้องอยู่ที่จอมอนิเตอร์นะบางพวกก็ก้มหน้านะคะดูมือถือสมาร์ทโฟนก้มหน้าดู iPad ดูแท็บเล็ตหรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะโดยที่ไม่รู้เลยว่าเวลาผ่านไปกี่ชั่วโมงนะคะแต่ว่าร่างกายเรานี่แหละรู้แล้วก็บ่นนะคะร่างกายก็รู้บ่นเพราะดังนั้นเนี่ยก็คือว่าการโครงสร้างของเราก็จะผิดเพี้ยนไปนะคะสมัยก่อนจะเห็นไหมคะคนทำงานที่ใช้แรงงานหรือใช้งานฝีมือเนี่ยก้ม นะคะจนเกิดหลังโค้งงอใช่ไหมคะจะเห็นว่าคนหลังโก่งหลังงอเยอะมากในอดีตปัจจุบันนี้เนี่ยก็ไม่ถึงกับหลังงอแต่ก็เกิดอาการปวดหลังปวดไม่หายด้วยนะคะดังนั้นจะมาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญแหละว่าเวลามันปวดไม่หายเนี่ยมันจะทำลายทั้งระบบจริงหรือไม่อย่างไรนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านการปรับโครงสร้างสรีระร่างกายจากอาริยะนะคะก็คือคุณเพ็ญพิชากรแสนคำค่ะ สวัสดีค่ะคุณเพ็ญพิชากรค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะ
ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงจอมยุทธการตลาดนะคะวันนี้ขอบคุณนะคะที่จะให้เกียรติมาพูดคุยกันเพื่อที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการปรับโครงสร้างร่างกายนะคะอยากจะเรียนถามคุณเพ็ญพิชากรว่าอาการปวดหลังเนี่ยมันสัมพันธ์กันกับระบบในร่างกายอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆแล้วในศาสตร์ของธรรมชาติบำบัดนะคะ การที่เรามีอาการปวดเนี่ยถือว่าเป็นสัญญาณเตือนของร่างกายที่ดีนะคะ
ค่ะ
อันดับแรกเนี่ยอยากจะชี้แจงให้เข้าใจว่า ในระบบร่างกายของเราอะค่ะ แนวกระดูกสันหลังเนี่ยถือว่าเป็น อวัยวะของร่างกายซึ่งมีความสำคัญพอสมควรนะคะ เพราะว่าแนวกระดูกสันหลังของเราเนี่ยจะเป็นรากประสาทที่ไปเลี้ยงระบบต่างๆในร่างกาย
ค่ะ
นะคะ ซึ่งเวลาที่มีอาการปวดขึ้นมา
ค่ะ
นั่นแปลว่าร่างกายของเราอ่ะมีความผิดปกติเกิดขึ้น นะคะ
ค่ะ
หลายท่านที่มีอาการปวดแล้ว คือเป็นอาการปวดที่เรื้อรังนะคะ แล้วก็ ไม่ได้หายโดยการพักเนี่ยค่ะเหมือนปวดมาเรื่อยๆแล้วก็อาการอาจจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเหล่านี้เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งที่จะบอกว่าความผิดปกติที่เกิดขึ้นที่หลังอ่ะมันเริ่มมากขึ้น
ค่ะ
นะคะแล้วก็ความสำคัญของมันก็คือว่า
ค่ะ
ในระบบของกระดูกสันหลังนะคะอย่างที่เรียนว่าเป็นทางออกของรากประสาทที่ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเรานั้นนะคะ เป็นสิ่งที่จะสัมพันธ์โดยตรงกับระบบอื่นๆภายในร่างกายนะคะเนื่องจากว่าเส้นประสาทที่ออกมาจากหลังเนี่ยมีทั้งส่วนที่ไป
ค่ะ
เลี้ยงอวัยวะภายในร่างกายของคนเรานะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเรานึกถึงภาพช่องท้องนะคะเราก็จะเห็นกระเพาะอาหารนะคะลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ นะคะระบบต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขาสามารถทำงานได้ แต่ในขณะที่เขาทำงานได้เนี่ยจะต้องมีรากประสาทซึ่งออกจากข้างๆแนวกระดูกสันหลังเนี่ยเรียกว่าเป็นระบบประสาทอัตโนมัติ นะคะที่ไปควบคุมการทำงานให้ระบบเหล่านี้ทำงานได้เป็นประสิทธิภาพ
ค่ะ
นะคะถ้าสมมติว่าการไหลเวียนของเส้นประสาทเหล่านี้นะคะถูกจำกัดอยู่
ค่ะ
จากแนวกระดูกของเราที่มัน ผิดรูปไปนะคะมันก็จะส่งผลทันทีต่อการทำงานของอวัยวะเหล่านี้ นะคะซึ่งร่างกายของเราก็จะเตือนด้วยอาการปวดหลังนี่แหละอันนี้พูดถึงในระบบของอวัยวะภายในนะคะแต่ในอีกระบบหนึ่งนะคะคือเส้นประสาทที่ออกมาเนี่ยจะเป็นเส้นประสาทที่ไปควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อแขนขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะควบคุมการทำงานของข้อต่อต่างๆให้เราสามารถเคลื่อนไหวให้เราสามารถยืนเดินได้เหล่านี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าปวดหลังมากๆนะคะแล้วก็ ความผิดปกติที่เกิดขึ้นนั้นไปจำกัดการไหลเวียนของเส้นประสาท
ค่ะ
ถ้าเป็นรุนแรงนะคะเราอาจจะเคยได้ยินว่าอย่างหมอนรองกระดูกเสื่อมทับเส้นประสาทนะคะบางคนไม่ใช่อาการปวดอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมีเรื่องของอ่อนแรงนะคะหรือที่เราเรียกว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็เป็นได้นะคะขึ้นอยู่กับความรุนแรงค่ะ
เรียกว่าถ้าปล่อยไว้นาน ถ้าปล่อยไว้นานก็จะเกิดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าปล่อยเอาไว้นานๆเนี่ยเป็นไปได้ที่จะสามารถทำให้รุนแรงได้ถึงขนาดนั้นนะคะเพราะว่าระบบของเส้นประสาทเนี่ยเป็นระบบที่ ถือว่าเป็นส่วนที่ไปควบคุมทุกระบบในร่างกายให้ทำงานเป็นปกติ
ค่ะ
ถ้าส่วนที่ไปควบคุมนี้ถูกตัดขาดออกแน่นอนอวัยวะต่างๆเหล่านั้นก็ทำงานไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งอาการปวดหลังเนี่ยส่วนใหญ่แล้วที่เป็นอยู่เนี่ยจะไม่ได้เป็นรุนแรงหรือทันทีแต่ว่าจะค่อยๆเป็นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
จนเรารู้สึกว่า มันเป็นความรำคาญหรือบางท่านที่มีความทนมากเนี่ยค่ะก็จะคิดว่าทนได้อยู่ก็ทนไปก่อนซึ่งจริงๆเราไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะอาการปวดเหล่านี้เราควรจะ หาวิธีจัดการแล้วก็หาต้นเหตุที่แท้จริงของอาการปวดเหล่านี้ก่อนที่จะเป็นรุนแรงเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณเพ็ญพิชากรคะในการที่ปวดหลังแบบนี้เนี่ยนะคะเอาละนั่นขั้นสุดเนี่ยเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ได้เนี่ยแต่มันจะมีอาการบอกเหตุอย่างไรบ้างที่ว่าโอเคบางคนบอกทนได้อะทนไปอะไรเงี้ยแต่มันมีสัญญาณอะไรบางอย่างที่แบบว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วอันนี้ต้องด่วนสุดเลยเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แบบมีชาตามประสาทหรือทำอะไรยังไงบ้างเนี่ยอาการบ่งบอกมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะถ้าอาการบ่งบอกที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะคือ
ค่ะ
หนึ่งอาการปวดเนี่ยปกติแล้วถ้าปวดแล้วเราพักหรือเราอาจจะไปนวดผ่อนคลายอย่างเงี้ยอาการจะหายไปถ้าไม่รุนแรงนะคะแต่ถ้าเราทำทุกอย่างแล้วนะคะลองทานยาก็แล้วนะคะลองไปนวดไปผ่อนคลายก็แล้วพักก็แล้วแต่อาการปวดยังไม่หาย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะในขณะที่ไม่หายความรุนแรงก็เพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะคะจากปวดจุดจุดเดียวนะคะก็อาจจะมีอาการปวดร้าวลงขา
ค่ะ
นะคะเริ่มมีอาการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อร่วมด้วย นะคะเริ่มมีอาการชาตามปลายเท้า
ค่ะ
นะคะหรือถ้าเป็นเกี่ยวกับอวัยวะภายในนะคะบางท่านเนี่ยทานผักเยอะนะคะแต่ก็ยังถ่ายลำบากอยู่ยังท้องผูกอยู่นะคะหรือทานอะไรที่ถือว่าคัดสรรแล้วแหละนะคะแต่ระบบย่อยยังทำงานได้ไม่ดีท้องอืดง่ายมีลมคั่งในช่องท้องเยอะ
ค่ะ ค่ะ
เหล่านี้ก็ถือว่าเป็นอาการเตือนอย่างหนึ่งที่จะบอกว่าความผิดปกติของโครงสร้างร่างกายของเราเนี่ย มันเป็นไปเยอะละจนกระทบการทำงานของอวัยวะต่างๆแล้วก็กระทบหลายๆระบบไปแล้วเนี่ยค่ะเหล่านี้เป็นอาการสำคัญที่จะบ่งบอกว่า ควรจะรีบจัดการตัวเองค่ะ
เรียกว่า มันน่ากลัวมากนะคะไม่น่าเชื่อว่า แค่ปวดหลังแต่ไปมีอาการตามที่ต่างๆใช่ไหมคะชาตามปลายประสาทไม่ว่าจะเป็นมือแขนขาอย่างที่คุณเพ็ญพิชากรพูดใช่ไหมคะหรือบางทีแม้กระทั่งปวดศีรษะด้วยใช่ไหมคะทั้งๆที่จริงๆแล้วปัญหาอยู่ที่กระดูกสันหลัง
ใช่ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะเวลาเรามองภาพแนวกระดูกสันหลังของเราเนี่ยคือทุกส่วนของข้อต่อกระดูกสันหลังเรามันเป็นส่วนที่เชื่อมโยงไปถึงกะโหลกศีรษะเลยแล้วตัวกล้ามเนื้อจริงๆมัดลึกๆเลยที่ติดกับแนวกระดูกนะคะมันก็จะไปเกาะจากฐานกะโหลก
ค่ะ
นะคะแล้วก็เหมือนเชือกที่วิ่งยาวตลอดแนวกระดูกสันหลังแล้วก็มาเกาะที่ก้นกบนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีความผิดปกติหรือมีอาการที่หลังก็เป็นไปได้ที่แรงตึงตัวหรือการกระชากของความตึงตัวกล้ามเนื้อนั้นส่งผลกระทบไปที่ศีรษะเราก็เป็นได้บางเคสเนี่ยก็อาจจะมีภาวะปวดหัวมึนศีรษะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนนอนเยอะแล้วแต่ก็ยังรู้สึกมึนๆเหมือนง่วงตลอดเวลาเหล่านี้ก็เป็นอาการอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะดังนั้นเนี่ยถ้ามีอาการปวดหลังนะคะเป็นอยู่บ่อยๆก็ต้องรีบไปปรึกษาละใช่ไหมคะถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็จะเป็นอื่นเพราะบางคนเนี่ยก็ไม่ถูกคืออย่างที่บอกไปชาแขนขาก็ไปบีบขาบีบ
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่ต้นเหตุถูกไหมคะ
ค่ะ
ดังนั้นนี่ก็ถือว่าการปวดหลังนี่มันมีอันตรายกว่าที่คิดเลยนะคะส่งผลต่อระบบร่างกายระบบประสาทต่างๆดังนั้นเนี่ย จะทำอย่างไรได้บ้างคะในการที่จะแก้ไข
ค่ะอันดับแรกนะคะ ในศาสตร์ธรรมชาติบำบัดก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นมากนะคะคือ เราต้องหันกลับมา รู้สัญญาณเตือนต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกายของคนเรานะคะบางท่านเนี่ยก็อาจจะมีอาการปวดมานานแล้วแหละนะคะแต่ก็ไม่ได้สังเกตตัวเองก็ปล่อยให้ตัวเองรุนแรงเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งเราสามารถที่จะแบ่งระดับนะคะความรุนแรงของร่างกายเราได้นะคะถ้าสมมุติว่าเราเพิ่งเริ่มมีอาการนะคะแต่ก็สังเกตแล้วแหละว่าอาการเนี่ยมันเป็นมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็มันก็เริ่มรุนแรงนะคะถ้าอยู่ในช่วงนี้นะคะช่วงระยะนี้นะคะแล้วเรารีบไปตรวจนะคะตรวจโครงสร้างร่างกายหรือตรวจหาต้นเหตุที่แท้จริงของอาการปวดเหล่านี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
การแก้ไขก็จะง่ายนะคะขึ้นอยู่กับว่าร่างกายของเราเนี่ยมีศักยภาพมากน้อยแค่ไหนบางคนดูแลตัวเองมาดีตลอดนะคะการปวดเล็กๆน้อยๆแล้วมารู้ต้นเหตุแล้วก็สามารถจัดการได้ด้วยร่างกายของเราเองก็ได้นะคะ
ค่ะ
ส่วนบางเคสหรือว่าบางท่านเนี่ยที่ปล่อยปละละเลยกับร่างกายตัวเองนะคะอาการปวดก็ไม่ค่อยสนใจจนไปถึง ระยะที่มันเป็นรุนแรงแล้วนะคะถึงขนาดกระดูกอาจจะมีบิดเบี้ยวนะคะหมอนรองกระดูกอาจจะแคบเริ่มไปกดทับเส้นประสาทนะคะหรือมีการบิดโค้งกระทบต่อส่วนอื่นๆของร่างกายแล้วเหล่านี้ ก็ต้องอาศัยการฟื้นฟูนะคะการรักษาที่ค่อนข้างเฉพาะทาง
ค่ะ
ไปนะคะถึงจะสามารถแก้ต้นเหตุของอาการปวดได้ถึงต้นตอที่เป็นนะคะเพราะหลายคนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วอาจจะเป็นความเคยชินนะคะอาการปวดก็อาจจะหายาทานไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆแล้วร่างกายของคนเราเนี่ย
ค่ะ
สามารถที่จะซ่อมแซมแล้วก็รักษาด้วยร่างกายของเราเองได้นะคะเพียงแต่ว่าร่างกายเราเนี่ยจะต้องอยู่ในภาวะที่สมดุล นะคะภาวะที่แข็งแรงเขาถึงจะสามารถฟื้นฟูตัวเองได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในคนที่มีอาการปวดหลังคนที่เป็นโรคในทางระบบกระดูกกล้ามเนื้อนะคะ
ค่ะ
ต้นเหตุที่แท้จริงแล้วเจอว่า มีความผิดปกติของโครงสร้างร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นแนวกระดูกมีการบิดคดนะคะหมอนรองกระดูกแคบกว่าปกตินะคะหลังค่อมมากกว่าปกติหรือหลังแอ่นมากกว่าปกตินะคะคนกลุ่มนี้คือการแก้ที่ต้นตอก็คือการปรับให้แนวกระดูกของเราเนี่ยอยู่ในแนวที่สมดุลนะคะอยู่ในความโค้งที่ถูกต้องนะคะซึ่งอาการปวดเนี่ย อาจจะหายไปเลยนะคะคือไม่มีวันที่มันจะกลับมาแน่นอนถ้าเราสามารถที่จะคงสภาพความสมดุลของร่างกายเราไว้ได้นะคะ
ค่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้เกิดว่ามีคุณผู้ฟังทางบ้านนะคะสนใจเพราะว่า เท่าที่ฟังในรายละเอียดและเวลาเราเหลือน้อยมากนะคะถ้าเผื่อคุณผู้ฟังสนใจนะคะจะติดต่อไปเนี่ย
ค่ะ
อาริยะนี่อยู่ที่ไหนนะคะ
ค่ะสำหรับสถาบันปรับโครงสร้างร่างกายอริยะนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่ตึก Q House ลุมพินีนะคะ
ค่ะ
ส่วนของ Life Center นะคะตรงหัวถนนสาทรตัดกับถนนพระราม 4นะคะอยู่ชั้น
ค่ะ
2ค่ะ
อันนี้ก็คือว่าเปิดบริการในการที่ให้คำปรึกษาแล้วก็ดูแลรักษาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเป็นทั้งการ ส่งเสริมสุขภาพนะคะการป้องกันตัวเองไว้ก่อนแล้วก็เป็นการฟื้นฟูรักษาด้วยนะคะซึ่ง
ค่ะ
ช่วงนี้นะคะก็คือตั้งแต่วันนี้ไปเลยถึงวันอาทิตย์นะคะโชคดีเลยนะคะที่ศูนย์สิริกิติ์ของ งานของมติชนเฮลท์แคร์นะคะ
ค่ะ
ของสถาบันปรับโครงสร้างร่างกายอริยะเราก็ไปรับ ตรวจแนวโครงสร้างร่างกายเบื้องต้นที่นั่นนะคะเกิดท่านใดสนใจเนี่ยก็เรียนเชิญที่โน่นได้เลยค่ะ
อ๋อ เมื่อไหร่นะคะ
ค่ะตั้งแต่วันนี้เลยค่ะจนถึงวันอาทิตย์ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้ถึง จนถึงวันอาทิตย์นะคะที่ศูนย์สิริกิติ์ใช่ไหมคะของงานมติชนใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะหรือท่านใดอยากจะโทรไปสอบถามอาการตัวเองเบื้องต้นปรึกษา
ค่ะ
นักกายภาพบำบัดเฉพาะทางที่คลินิกเราก็ได้เลยค่ะ
ค่ะอีกนิดนึงค่ะสำหรับกลุ่มเสี่ยงเนี่ยนะคะที่เกิดอาการปวดหลังเนี่ยเป็นใครบ้างแล้วก็วิธีหลีกเลี่ยงจะทำยังไงคะ
ค่ะสำหรับกลุ่มที่เสี่ยงนะคะถ้ามองภาพจาก คนไข้หรือผู้ที่เข้ามาปรึกษาที่สถาบันนะคะ
ค่ะ
จะมีอยู่ทุกกลุ่มเลยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษา นะคะแล้วก็สูงสุดเลยเนี่ยประมาณ 60% จะเป็นกลุ่มวัยทำงาน
ค่ะ
นะคะแล้วที่เหลือก็จะเป็นกลุ่มคนที่สูงอายุแล้วนะคะ
ค่ะ
คือถ้าเป็นวัยเรียนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วด้วยความที่เขาอยู่ในพฤติกรรมที่ซ้ำๆ นะคะซึ่งแน่นอน
ค่ะ
มนุษย์เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะเพราะว่าการทำงานส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการทำงานที่ซ้ำๆ
ค่ะ
นะคะการอยู่ในอิริยาบถหรือว่าพฤติกรรมที่ซ้ำๆในชีวิตประจำวัน นะคะสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ก็คือว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอิริยาบถไหนนะคะพยายามฝึกตัวเองให้อยู่ในอิริยาบถที่มันถูกต้องนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านั่งท่ายืนหรือแม้แต่ท่านอน นะคะเพราะท่าเหล่านี้จะเป็น
ค่ะ
ปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้โครงสร้างร่างกายของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปหรือมันผิดรูปไป นะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากจะต้องอยู่ในท่าซ้ำๆก็เปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองในการที่จะต้องเปลี่ยนแปลงอิริยาบถบ่อยๆนะคะฝึกตัวเองนั่งให้ถูกต้องนะคะจัดระบบโต๊ะทำงานหรือว่าเก้าอี้โต๊ะของเราให้ถูกต้องเหมาะสม
ค่ะ
เหล่านี้ค่ะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้สามารถที่จะรักษาสภาพร่างกายให้สามารถทำงานได้แล้วก็ไม่มีความเสื่อมเกิดขึ้นเร็วกว่าปกตินะคะ
ค่ะยกตัวอย่างนิดได้ไหมคะว่านั่งถูกต้องนี่คือควรจะนั่งยังไงดี
นะคะคือโดยปกตินะคะ
บางคนชอบนั่งไขว่ห้างใช่ไหมคะ
ใช่ซึ่งถือว่าเป็นท่าที่ผิดมากนะคะในเรื่องของระบบโครงสร้างร่างกายนะคะ
ไขว่ห้างผิดนะคะคุณผู้ฟังค่ะ <laughs> ต้องเลิกพฤติกรรมนี้นะคะค่ะ
ใช่ค่ะ
และมีอะไรอีกคะ
โดยปกติแล้วเวลาเรานั่งเนี่ยเราต้องนั่งแล้วก็เลื่อนก้นให้ชิดพนักไปเลยคือนั่งให้เต็มก้นแล้วก็เลื่อนตัวให้เข้าโต๊ะทำงานให้มากที่สุดจะได้ไม่ต้อง
ค่ะ และข้างหลังต้องพิงพนักไหมคะ
ใช่ค่ะต้องพิงพนักไปเลยนะคะแล้วก็ตรงเบาะเนี่ยก็ไม่ใช่นุ่มจนเกินไปขณะที่นั่งแล้วก้นจมลงไปเนี่ยก็ถือว่าไม่ถูกต้องนะคะก็ต้องมีความนุ่มระดับหนึ่งแต่ก้นน่ะไม่ยุบตัวลงไปนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะแล้วก็ อีกปัจจัยหนึ่งในสังคมปัจจุบันก็คือการใส่ส้นสูง
ค่ะ
นะคะ ท่านสุภาพสตรีหลายๆคนนะคะก็จะชอบใส่ส้นสูงซึ่งเวลาเราใส่ส้นสูงมากๆนะคะเราก็เหมือนเรายืนเขย่งตลอดเวลานะคะ
ค่ะ
หลังของเราอ่ะก็จะแอนนะคะซึ่งก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้สาวๆหลายคนเนี่ยปวดหลังแล้วก็หมอนรองกระดูกเสื่อมกว่าวัยควร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะหรือแม้แต่พฤติกรรมการสะพายกระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะใช่ปวดไหล่กันเป็นแถว
สะพายกระเป๋าหนักๆใช่ แล้วในระหว่างวันก็ต้องไปนั่งใช้คอมพิวเตอร์นะคะ
ค่ะ
ไลน์กันบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะก้มเล่นกันทั้งวันเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยง
โดยที่ไม่รู้เวลาผ่านไปกี่ชั่วโมงแล้ว
ใช่ เวลาเล่นก็จะมีความเพลิดเพลิน
ค่ะ แหม
ค่ะ
เวลาหมดซะแล้วน่าเสียดายจังเลยถ้ามีโอกาสจะได้คุยนานๆกว่านี้นะคะคุณผู้ฟังจะได้มีโอกาสได้สะถามบ้างถ้าสมมุติว่าคุณผู้ฟังสนใจจะติดต่อได้ที่เบอร์อะไรคะคุณ
ค่ะ
เพ็ญพิชากรคะ
ค่ะติดต่อไปที่เบอร์02ค่ะ
ค่ะ
677 7166ค่ะ
677 7166นะคะ
ค่ะ
677 7166นะคะคือ
ค่ะที่สถาบันปรับโครงสร้างร่างกายอริยะแล้วก็ท่านใดนะคะที่อยากเห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่าการยืนเดินนั่งนอนที่ถูกต้องเป็นอย่างไรนะคะโครงสร้างร่างกายเราเป็นอย่างไรนะคะในทางสถาบันเรานะคะมีกิจกรรมที่เรียกว่าอริยะออฟไลฟ์นะคะซึ่งเราจัดทุกวันเสาร์ที่3ของเดือนนะคะ
ค่ะ
เป็นกิจกรรมฟรีนะคะเป็นสัมมนาฟรีท่านใดสนใจก็สำรองที่นั่งได้ที่เบอร์ข้างต้นได้เลยค่ะ
ค่ะเรียกว่าไปดูแลโครงสร้างของตัวเองที่ถูกต้องนะคะค่ะคุณเพ็ญพิชากรค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะสละเวลามาคุยกันวันนี้ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะนั่นคุณเพ็ญพิชากรนะคะนามสกุลแขแสนคำจากสถาบันปรับโครงสร้างร่างกายอริยะค่ะ ช่วงนี้เข้าเกาะติดข่าวก่อนนะคะคุณผู้ฟังเดี๋ยวกลับมาจอมยุทธอาเซียนในเบรกที่2ค่ะเชิญค่ะ
สนับสนุนโดย 100 ปีตราช้าง ที่สุดแห่งนวัตกรรมที่ไม่เคยหยุดนิ่ง
100.5 คืบหน้าข่าว News Update โดย ลัคนาจำปา สัญชัยเตียวประเสริฐกุล วิทยวัฒน์ชัยปานี และวิษณุโชลิตกุล